สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะพามาชมโครงการ The Rich Condo เป็นคอนโด low rise ใจกลางเมืองโคกกรวดค่ะ ภายใต้แบรนด์สิรารมย์ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมเส้นทางที่จะมาคอนโดค่ะ จะมีเส้นทางไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
เส้นทางมาโครงการของเรานะคะ ให้สังเกตโรงพยาบาลเทพรักษ์จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทโคกกรวดนะคะ ตรงไปอีกประมาณ 700 เมตร เป็นจุดกลับรถค่ะ ป้ายไปทางอำเภอขามทะเลสอเลี้ยวซ้ายมาได้เลย แล้วกลับรถใต้สะพานสูงนะคะ ตรงมาอีกนิดจะเจอป้ายด้านขวา ตรงไปอีกประมาณ 100 เมตร ก็จะเจอโครงการของเราแล้วค่ะ
คอนโดของเรานะคะก็มีระบบความปลอดภัยที่เพียบพร้อมนะคะ อย่างเช่นรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมง และการเข้าออกด้วย Easy Pass ค่ะ มาชมด้านในกันเลยค่ะ คอนโดของเรานะคะจะมีอยู่ 3 ตึกด้วยกันค่ะ และแต่ละตึกนั้นจะมีนิติบุคคลประจำตึกอยู่นะคะ ไว้ให้คอยคำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือลูกบ้านอยู่ค่ะ และการรักษาความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่โครงการมีนะคะ จะมีกล้อง CCTV ทุกตึกแล้วก็ทุกชั้นแบบนี้เลยค่ะ และความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่โครงการมีให้นะคะ ก็คือบันไดฉุกเฉินค่ะ และห้องนี้นะคะจะเป็นแบบห้อง Luxury Style ค่ะ ห้องนี้นะคะตกแต่งสวยมากๆเลยค่ะ จะโดดเด่นด้วยสีทอง สีเงินนะคะ ฟังก์ชันของห้องนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชัน one bed นะคะ จะมีเตียงที่สำหรับวาง king size ได้เลยนะคะ และด้านนี้นะคะทางโครงการเนี่ยจะทำเป็นประตูบานสไลด์ให้นะคะ และมุมนี้นะคะเป็นมุมไว้รับประทานอาหารค่ะ และอีกด้านหนึ่งนะคะ ได้ทำเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะ จะเป็นระเบียงหลังห้องค่ะ หรือว่าไว้เป็นโซนซักล้างก็ได้เช่นกันค่ะ
สำหรับท่านใดสนใจ The Rich Condo นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตาม contact นี้ได้เลยค่ะ